เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมขอยืม ID น้องคนนี้มานะครับในการรีวิวนะนี่เลยก็คือมีหลายคนถามนะครับว่าตัวละครอะไรนะครับที่ damage เยอะที่สุดในเกมนะครับผมก็เลยจัดอันดับ5อันดับมานะครับตัวละครที่ damage นะครับตัวเลข damage เนี่ยเยอะที่สุดในเกมเลยนะครับผมเราจะไม่นับของ DPS นะครับเพราะว่าบางตัวนั้น damage สูงก็จริงแต่ DPS อาจจะต่ำนะครับแต่ว่าวิดีโอเนี้ยผมจะเอา damage ที่แบบลงแบบตุ้มเดียวเลยทีเดียวมาเลยนะครับไม่นับเวลาการตีเนี่ยนะครับผมมาให้ดูครับว่าในเกมณปัจจุบันนะครับปี 2024 นั้นมีตัวอะไรกันบ้างนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับมีตัวละครที่ดีกว่านี้นะครับ DPS มันดีกว่านี้หรือว่าตัว damage มันบูมแรงกว่านี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จัดมาแล้วประมาณ5ตัวนะครับทุกคนโดย5ตัวนี้จะมี2ตัวรวมเป็น1นะครับก็คือเคฟูล่านะครับหรือว่าเคฟราหรือเคฟูล่าเนี่ยแหละนะครับผมก็2ตัวนี้นะฮะมันฟิวชั่นกันก็จะกลายเป็น1ตัวเนาะก็ฉะนั้นในวิดีโอนี้จะไม่มี buff นะครับทุกคนโอเคคราวนี้เรามาดูที่อันดับที่5ก่อนนะครับอันดับที่5เนี่ยนะครับก็คือ Alien Boss นะครับ Alien Boss นะครับตัวละครนี้ก็คือตัวละครที่หลายๆคนน่าจะมีแหละเพราะว่ามันมีอีเวนต์ในโลกที่1อยู่นะครับที่เก็บแล้วก็จะได้โบลอนมาอีโวซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันทำยากมากซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่รู้มันกันยากหรือเปล่าแต่ว่ามันก็น่าจะยากแหละนะครับก็คือตัวโบลอนเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ107,000นะครับตอนวางครั้งแรกใช้เงิน 50,000นะครับทุกคนนี่คืออันดับที่5ต่อมาครับอันดับที่4ตัวละครเนี้ยจริงๆผมก็อวยช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับตอนที่มันมาผมก็อวยเพราะว่ามันใส่ orb ได้นะครับเป็นตัวละคร7ดาวผมไม่รู้ว่าเป็นตัวแรกหรือเปล่าที่มี orb transfer มาที่ตัวของ7ดาวได้จาก6ดาวมาเป็น7ดาวได้นะครับซึ่ง The Path เนี่ยหรือว่าไอเพนตัวเนี้ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมีตัวเพนก่อนหน้านี้ด้วยมันยุคแรกๆเลยนะครับก็คือมันมี orb มาใส่พอคราวนี้มันมี7ดาวก็คือ orb เนี่ยมาใส่กับร่าง7ดาวได้ด้วยตัวละครนี้มันก็เลยเป็นตัวละครที่ทำให้ตัวละครนี้มันเหมือนกับ bomb เลยครับเหมือนกับ nuke เลยก็คือตุ้มเดียวแรงมากๆเดี๋ยวไปดูในวิดีโอนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับต่อมาตัวเคฟูล่านะครับก็เป็นตัวละครฟิวชั่นนะครับที่อันนี้น่าจะ brand new เลยก็คือเพิ่งมาเลยเป็นอันดับที่3นะครับที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ damage แรงนะครับต้องไปดูกันเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เห็นตัวเลขนะครับแต่ว่ามันแรงจริงๆนะครับต่อมาอันดับ2นะฮะตัวโบลี่เนี่ยนะคนมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับมันต้องใช้เวลาในการที่จะโตนะครับซึ่ง damage มันแรงมากจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะเทียบให้ดูนะครับตอนช่วงที่ผมรีวิวนะเดี๋ยวผมจะไปลอง Infinite ดูว่ามันเป็นยังไงต่อมาอันสุดท้ายอันนี้คือน่าจะล่าสุดเลยนะฮะล่าสุดเลยครับ Heavenly นะครับ Duo ก็คือกิลกาเมสกิลกาเมสเป็น1ตัว damage อันดับที่1เลยนะครับปัจจุบันนะครับที่ตัว damage นั้นแรงมากๆเลยนะครับคือทีเดียวเนี่ยคือแบบตุ้มแรงมากนะฮะที่เริ่มต้นเนี่ยที่ 30,000 ใช้เงิน600ครับตีแอร์ด้วยนะฮะ นี่คือ 6 ตัวละครนะครับจริงๆคือ 5 นะครับ แต่ว่า 6 ตัวละคร ตัวละครเนี้ยนะครับผมที่เป็น damage แรงที่สุดในเกมจะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยครับทุกคน คนละทีนะฮะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง อัปเดตเนี่ยจะมาไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ว่ามันจะมี banner ใหม่มานะครับ ต้องรอดูกัน แน่นอนครับว่าวิดีโอนี้เราจะตัดเรื่องแอนิเมชันออกไป เราจะมาดูที่ damage ล้วนๆนะครับทุกคน อ่ะ ผมจะให้ดูนะครับ ผมจัดอันดับแล้วใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์นะฮะ ผมแนะนำว่าให้ลองทำดูนะ แล้วก็ไปลองเล่นดู โอเค มาที่ตัวแรกเลยครับ Alien Boss อันดับที่ 5 ครับ damage นี้ฮะ107,000นะครับ ผมจะอัพไปเลยนะ ผมจะซูมให้ดูตรงนี้เลยนะ100,000จะเป็นเนี่ยฮะล้านหนึ่งครับ350,000จะเป็น2ล้าน โอเค ระยะก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นโคนแบบนี้เลย ต่อมาครับ500,000ครับ4ล้าน1ล้านครับ9ล้าน แล้วก็การโจมตีจะเป็น circle แบบนี้ ตอนนี้ไม่ตีแอร์แต่ว่าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะตีแอร์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยวางได้แค่ตัวเดียวนะ Alien Boss 2ล้าน2ครับจะเป็น15ล้าน แล้วก็1ล้าน5แสนจะเป็น25ล้าน1ล้านจะเป็น27ล้านครับ 1.5 ล้านจะเป็น40ล้าน แล้วก็2ขั้นสุดท้ายครับ700,000จะเป็นโห42ล้าน แล้วก็10ล้านจะเป็น81ล้านนะครับ แล้วก็ระยะจะเป็นประมาณนี้ นี่ อ่ะ นี่คือ Alien Boss ครับ damage อยู่ที่81ล้าน ซึ่ง ดูดิ แรงไหมแรงนะครับ อันนี้คือตัวที่ 5 นะครับทุกคน อันดับที่ 5 นะผมว่ามันแรงมากเลย แต่มันวางได้ตัวเดียวครับ 1 ตัวก็ใช้ประมาณ 20 ล้านต่อ 1 ตัวนะ ต่อมาเพนนะ โอเค วางปุ๊บก็นี่เลย มันวงจะแค่นี้ แต่ว่าถ้าลงเลนเนี่ยแจมอยู่ระวางได้ตัวเดียวเนาะ ผมใส่ออฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพเลย 4,500 damage 100,000นี่ครับ แล้วก็โห พอวางแล้วก็เต็มเลยฮะ โอเค แล้วก็อัพแค่เพนตัวหลักก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยเพนลอง นี่ครับ8,000 แล้วก็ 12,000 25,000 800,000 แล้วก็นี่ครับผม12ล้าน โอเค ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะ แค่ตัวเดียวครับ ก็วงเนี่ยมัน101นะ แต่ว่า26วินะครับทุกคน26วิผมว่าโบลอสผมเนี่ยก็ดีเบตน่าจะดีกว่านะแต่ว่าผมมาให้ดูตรงที่ว่า damage ล้วนๆเลยนะครับ ก็วงใหญ่นะครับ26ล้าน แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยมันดีนะ ตรงที่ว่าตัวนี้มันก็ช่วยตีด้วยนะครับนี่ฮะโบลอสผมไว้ตรงนี้ <laughs> เอาโบลอสไว้ตรงนี้ดีกว่าไม่น่าดีครับ เอาไว้ตรงนั้น มันแทนได้นะไอ้พวกเนี้ยนะครับ แบบว่าสมมติตัวที่มันขาดหายไปเนี่ยไอ้พวกกิกี้พวกนี้นะครับข้างๆเนี่ยที่เป็นพวกเพนพวกเนี้ยนะครับมันก็ช่วยได้ แต่เราอนุมานได้ว่าตัวเดียวเนี่ยก็เนี่ยครับ100ล้านนะครับผม damage โอ้โหกับ81ล้าน อันนี้คืออันดับที่4นะครับทุกคน ต่อมาครับเรามาที่เคฟูล่านะครับ เราจะต้องวาง2ตัวละครนี้แล้วก็จะฟิวชั่นกันฟิวชั่นเอายังผมต้องอัพก่อน <laughs> ขออภัยฟิวชั่นครับ เปี้ยงอันดับที่ 3 ครับทุกคนเคลนะครับผมหรือว่าเคฟูล่านะครับผมเคฟูล่าที่ เคลิฟูล่ารวมกับเคลนะครับกลายเป็นเคฟูล่าโอเคมาที่ตรงนี้ครับนี่ฮะเราอัพได้หมด4ขั้นนะครับ81ล้านครับ17ล้าน4ล้าน34ล้านครับแล้วก็6ล้านครับทุกคนนี่นะ6ล้านนะ ตูม58ล้านนะครับเอาดีๆเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าเทียบกันเลยแบบว่าไม่ใส่ orb นะตัวนี้นะครับมันจะ damage เบากว่าตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะ damage แรงกว่าเคลิฟูล่าก็58ล้านครับเพนก็100ล้านแล้วก็81ล้านนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูโบลี่ก่อนโบลี่ครับเดี๋ยวมาอัพตันกันเลยนะฮะเนี่ยโบลี่ครับอัพเยอะมากนะครับอัพตันกันเลยดีกว่า นี่ฮะโห3โอเคเริ่มแล้ว โบลี่นี้จะเป็นตัว7ดาวเก่านะ โอเค65ล้านมันเป็นเหมือนกับการเรียงลงมาแบบถ้าโบลี่มัน damage มันเพิ่มเนี่ยผมคิดว่านะมันก็ควรติดอันดับที่นี่แหละที่2แหละนะครับทุกคนเพราะว่าตัวโบลี่นะครับมัน cap ผมว่าน่าจะประมาณ100ล้านแน่นอนอะ และนี่ก็ไอเคลเนี่ยครับมันผมว่าเลข damage เนี่ยมันน่าจะโตได้เยอะอยู่เอาเป็นว่าผมจะเอา2ตัวนี้ไป infinite นะครับแต่ว่าอนุมานได้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นอันดับที่5อันดับที่4และอันนี้เป็นอันดับที่3นะครับอันดับที่2เนี่ย damage มันเยอะแน่นอนครับแต่ว่าต้องโตหน่อยรอมันโตนะครับผมต่อมาก็อันนี้เลย ตัว Duo Heavenly ครับก็คือกิลกาเมชกิลกาเมชเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเร็วๆนี้เองนะมันแรงมากจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนี่ฮะอัพไปเลยฮะโปมโปมโปมนี่ฮะวงก็ประมาณนี้เลย นี่วงประมาณนี้เลยผมอัพต่อเลย โอเค ตัวละครนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สุดโกงเลยนะครับก็คือ damage อยู่ที่21ล้านนะครับซัดที่ไหน221ล้านครับเป็นตัวละครที่ damage แรงที่สุดในเกมนะครับทุกคนนะณปัจจุบันเนี่ย damage แรงที่สุดในเกมถามว่าเพนแรงขนาดไหนก็คือ100ล้านใส่ orb นะครับจริงๆ50ล้านแต่ว่าถ้าไปเกี่ยวกับเมสเนี่ยครับ200กว่าล้านครับทุกคนนี่คือ5ตัวละครนะครับที่ผมจัดอันดับมาแต่ว่าตอนนี้ยังเห็นภาพแบบขัดๆกันอยู่ตรงที่ว่าไอเนี่ยมัน81ไอเนี่ยมัน100นะครับมันเยอะมันเป็นอันดับอันนี้ได้ไงนะครับก็คือจริงๆอย่างที่บอกครับว่าโบลอสเนี่ย damage มันก็ประมาณนี้แหละนะครับไอตัวเนี้ยมันอันดับที่4เพราะว่าอย่างที่บอกมันใส่ orb จริงๆถ้ามันไม่ใส่ orb เนี่ยมันไม่ถึงหรอกนะครับลองลงมาก็คือตัวเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันจะโตไปถึงเท่าไหร่นะครับไอ2ตัวนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันนะครับไอ2อันดับเนี้ยนะฮะ <laughs> อันดับที่3กับ2เนี่ยนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูกันส่วนอันดับ1แน่นอนว่าเป็นตัวกิลกาเมสอยู่แล้วนะครับส่วนถ้า buff นะครับแน่นอนว่าเอาไปคูณ3เลยนะครับทุกคนก็คือน่าจะแบบเยอะมากๆเลยนะฮะลองไปคูณกันดูนะครับคูณ3ไปคราวนี้เดี๋ยวไปดูกันเราจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวโบลี่และเคฟล่านะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่เนี่ยใน Infinite แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าถ้าตัวเคลิฟูล่ากับเคลเนี่ยนะครับผมมันตอนมัน Legging นะครับหรือว่า Awakening Fusion ก่อนแป๊บนึง ตอนที่มันโตทุก wave เนี่ย damage ที่มันเพิ่มทุก wave เนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการฟาร์มเงินก่อนนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราดูกันว่าจะประมาณเท่าไหร่ไปจบที่เท่าไหร่ดีกว่านะครับตอน1ตัวนะโบลี่ด้วย นี่โบลี่นี่ตอนนี้ยังนะต้องอัพก่อน โอ้22 ล้านใช้เงิน22 ล้านกับอีก8 ล้านโอ้โหยาวครับยาว โอเคครับเราก็จะอัพตรงนี้เลยนะครับ8 ล้านนะครับแล้วก็ต้องรออีกนะครับ4 ล้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ damage มันเพิ่มทุก wave แล้วนะครับมันเพิ่มอยู่ที่2 ล้านต่อ wave นะครับตอนนี้อยู่ที่17 ล้านนะครับทุกคน19 ล้านแล้วเรามาดูกันว่ามันจะไปตันที่เท่าไหร่นะครับเริ่มต้นที่17 ล้านนะครับทุกคนดูซิว่าเริ่มต้นเนี่ยแล้วมันจะไปจบที่เท่าไหร่ผมคิดว่าอัพต่อไปเนี่ย wave มันจะไม่น่านี่แหละนะครับไม่น่าเพิ่มละเดี๋ยวรอดูกัน โอเคคราวนี้อัพครับ4 ล้านครับ แล้วก็6 ล้านจะเป็น100 ล้านนี่คือเหตุผลว่าทำไมตัวเคลฟูล่านะครับมันถึงเป็นอันดับที่3นะครับทุกคนเพราะว่าตัว damage ที่โตทุก wave ของมันตอนนี้นะครับมันทำให้ตัวละครมัน damage อยู่ที่109 ล้านแล้วนะครับตอนนี้คือยังไม่ตันนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าผมทิ้งไว้กี่ wave นะแต่ว่าเรียกได้ว่า damage ค่อนข้างสุดนะครับทุกคนแต่ว่าไอตัวโบลี่เนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่ามันจะไปตันเท่าไหร่นะเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพไอ้22 ล้านนี้เลยนะครับอ่ะ ดูครับ เคลฟูร่านะครับผมตอนนี้อยู่ที่113 ล้านอัพตันแล้วนะครับแล้วก็ตัว damage ที่เพิ่มเนี่ยตอนนี้ยังไม่ตันเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะไปตันเท่าไหร่แต่ว่า100 กว่าแน่นอนนะ100 กว่าแน่นอน ถามว่าตัวมันเก่งไหมนะครับก็ดูจากสภาพนะครับ5 วิเนี่ย DPS น่าจะสูงมากๆเลยนะครับ อ่ะเหมือนจะตันแล้ววะเหมือนจะตันแล้ววะ เหมือนจะตันแล้วไหม ผมว่าดูจากทรงเหมือนมันจะตันแล้ววะเดี๋ยวรอ wave เด้งนะครับทุกคน116 ล้านครับ โอเคตันแล้วนะครับ116 ล้านนี่คือตันแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะรอนะครับผมขออัพตัวนี้ก่อนผมว่ามันเหมือนมันจะหลุดเว้ยตอนนี้ครับผมว่าผมถอนมาได้แล้วละ22 ล้านนะครับ wave เด้งอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้แล้วนะครับผมจะอัพตัวโบลี่เนี่ยให้มันสุดเลยเฮ้ยมันเหมือนมันจะหลุดเลยเว้ย อัพโบลี่เลยนะครับปูม Full LE ครับ ดูซิว่าเป็นยังไง damage จะเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม4 ล้านต่อ wave นะครับทุกคนนี่ฮะ โอ้ย โบลี่อันดับที่2ของเรา โอเคครับผมมาวางโบลี่ใหม่นะครับพอดีว่าเมื่อกี้มันแตกไปแล้วผมก็ลองไปหลายรอบมากเลยนะครับอ่ะผมจะถอนมาเลยนะปูมนี่ครับ22 ล้านนะครับก็ตัวโบลี่นะครับมันจะให้ damage ต่อ wave อยู่ที่4,800,000คราวนี้เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าตอนที่มันถึง cap ของ damage ที่มันโตทุก wave เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเลยแต่ว่าผมต้องมาอัพตัวพวกนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะ เดี๋ยวมันจะหลุด ตอนนี้ไม่ถึง cap เลยนะครับ ต้องเราดูกันว่าจะถึง cap ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่118ล้าน นะครับอย่างตัวเคฟูล่าอยู่ที่116ป่ะโอเคก็โบลี่อยู่ที่100นะครับ118ล้านนะครับถ้า buff นะครับใน250% 400กว่าล้านครับทุกคนและนี่นะครับผมก็คือตัวละครนะครับที่เป็นอันดับที่2นะครับเป็นอันดับที่2เลยทีเดียวนะครับของ All Star นะครับตอนนี้นะที่แรงสุดๆเลยนะครับก็คือโบลี่นั่นเองและนั่นนะครับทุกคนครับก็คือทั้งหมดนะครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าน่าจะ damage แรงที่สุดในเกมแล้วนะปัจจุบันนะครับนี่คือตัวละคร5ตัวนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับคิดว่าตัวละครพวกนี้สมควรที่จะเป็นตัวละครอันดับหรือว่า ผมจัดอันดับถูกไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็มีตัวอะไรที่ควรจะแรงกว่านี้หรือเปล่าถ้ามีก็คอมเมนต์กันทีนะครับแต่ผมคิดว่าส่วนตัวแล้วนะครับตัวโบลอสเนี่ย80ล้านนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย100กว่าล้านนะครับใส่ off ไปจริงๆคือ50ล้านแหละมันควรโบลอสก็ควรจะอันดับที่4แต่ว่าผมขอใส่ off แล้วกันก็จะเป็น100ล้านเคฟูล่าก็116ล้านส่วนโบลี่118ล้านต่อมาตัวสุดท้ายซึ่งเวอร์มากครับคือ200กว่าล้านเลยนะครับนั่นก็คือเกียวเมนนั่นเองนะครับอย่าลืมครับคิดเห็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ